เจริญพร ท่านผู้มีจิตเมตตา กรุณา ใจบุญใจกุศลทุกๆท่าน วันนี้ เป็นวันอาทิตย์ ที่ 25 พฤษภาคม พุทธศักราช 2557 เป็นวันที่ ท่านทั้งหลาย มีเวลาว่างจากภารกิจการงานต่างๆ จึงได้ตั้งใจมาวัด เพื่อมา ทำบุญให้ทาน มารักษาศีล มาปฏิบัติธรรม มาฟังเทศน์ฟังธรรม ศึกษา วิธี การที่จะ ดำรงชีวิตอยู่ร่วมกัน อย่างร่มเย็นผาสุก มนุษย์เหล่านี้เป็นมนุษย์สังคม คือต้องอยู่ร่วมกัน อยู่ต่างคนต่างอยู่ แยกกันอยู่ไม่ได้ ดังนั้นเวลาที่ ต้องมาอยู่ร่วมกัน จึงต้องมีคุณธรรม มีธรรมะ ที่จะ เอาไว้ใช้ปฏิบัติต่อกันและกัน ถ้าไม่มีธรรมะ แล้วการอยู่ร่วมกัน ก็จะอยู่กันอย่างวุ่นวาย อยู่กันอย่างเดือดร้อน แต่ถ้ามีธรรมะ มนุษย์เราก็จะอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข มนุษย์เราต่างจากเดรัจฉานก็อยู่ที่ตรงนี้เอง มนุษย์เรารู้จักวิธี อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข แต่เดรัจฉานเขาไม่รู้จักวิธี เขาจึงอยู่กันแบบ หวาดระแวงหวาดกลัว เพราะเขาจะ ทำร้ายกัน เวลาที่เขาต้องการอะไร เวลาหิว เขาก็จะกินสัตว์ที่ตัวเล็กกว่าเขา แต่มนุษย์นี้เป็นมนุษย์ที่ประเสริฐกว่าเดรัจฉาน เพราะมนุษย์ มีสติมีปัญญา ที่รู้ว่าการจะอยู่ร่วมกันอย่างร่มเย็นเป็นสุขนี้ จำเป็นจะต้องมี คุณธรรม4ประการด้วยกัน ก็คือ 1. ความเมตตา 2. ความกรุณา 3. ความมุทิตา และ 4. ความอุเบกขา นี่คือธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนให้แก่สัตว์โลก ถ้าอยากจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข มีความปลอดภัย ก็ต้องอยู่ด้วยความเมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา เมตตาคืออะไร เมตตาก็คือความปรารถนาดี ความคิดดีต่อผู้อื่น เมตตาคือการให้อภัย เวลาที่ผู้อื่นทำอะไรให้เราเกิดความเสียหาย ทำให้เราเกิดความโกรธ เราก็ต้องให้อภัย ไม่จองเวร เมตตาก็คือการไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ทำร้ายผู้อื่น ไม่สร้างความเสียหายให้แก่ผู้อื่น ถ้าทุกคนมีเมตตาธรรม ทุกคนจะอยู่กันอย่างปลอดภัย จะอยู่กันอย่างมีความสุข การแผ่เมตตานี้ก็มีอยู่สองลักษณะด้วยกัน คือแผ่ตอนที่เราไหว้พระสวดมนต์ และแผ่ตอนที่เราพบกับบุคคลต่างๆ การแผ่โดยที่เราอยู่ตามลำพัง เช่นเวลาไหว้พระสวดมนต์นี้ ยังไม่ได้ถือว่าเป็นการแผ่เมตตาอย่างแท้จริง เป็นการทำการบ้าน เป็นการซ้อมเตรียมตัวไว้ก่อน ซ้อมสอนใจไว้ว่าเราต้องไม่เบียดเบียนผู้อื่น เราต้องไม่จองเวรจองกรรม เราต้องมีความปรารถนาดี ให้ผู้อื่นมีความสุขความเจริญ อันนี้เป็นการเตรียมซ้อมไว้ก่อน แล้วเวลาที่เราไปอยู่ในเหตุการณ์จริง คือเวลาเราไปพบปะกับบุคคลต่างๆ เวลานั้นแหละเป็นเวลาที่เราจะต้องแผ่เมตตา เวลาเจอกันก็ทักทาย มีอัธยาศัย มีไมตรีจิต ยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่ใช่หน้าบึ้งหน้างอใส่กัน แล้วก็เวลามีผู้ใดพูดอะไรไม่ดี หรือทำอะไรไม่ดี ทำให้เราไม่พอใจ ก็ให้แผ่ความให้อภัย ไม่ให้ถือโทษโกรธเคือง ไม่ให้จองเวรจองกรรม นี่แหละคือการแผ่เมตตา ที่แท้จริง ต้องแผ่ตอนที่เราพบปะกับบุคคลต่างๆเวลามีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้มีความจำเป็นจะต้องแผ่เมตตา ก็ต้องแผ่ให้ได้ นี่คือถ้าเรามีความเมตตาแล้ว เราจะเป็นบุคคลที่ น่ารัก สำหรับบุคคลอื่น ไม่มีใครจะเกลียดคนที่มีความเมตตา เพราะคนที่มีความเมตตานี้ จะให้แต่ความสุขแก่ผู้อื่น จะไม่ให้ความทุกข์แก่ผู้อื่นนั่นเอง อานิสงส์ของการแผ่เมตตานี้ก็มีหลายประการด้วยกัน มีอยู่ข้อหนึ่งก็คือ ท่านบอกว่าจะเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย สอง จะ ตื่นหรือหลับก็จะมีความสุข เวลานอนหลับก็จะไม่ฝันร้าย และจะไม่ตายด้วยการถูกผู้อื่นฆ่า ไม่ตายด้วยยาพิษไม่ตายด้วยศัตราวุธต่างๆเพราะไม่ได้ไปทำให้ใครโกรธแค้นโกรธเคืองนั่นเอง แล้วถ้าเวลาตายไป ก็จะไปสู่สุคติ ไปสู่สวรรค์ชั้นต่างๆไม่ต้องไปเกิดในอบาย นี่คืออานิสงส์ของการแผ่เมตตา ขณะที่เรามีชีวิตอยู่เราก็จะอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข เพราะการให้ความสุขแก่ผู้อื่น จะนำความสุขกลับมาหาเรา อย่างวันนี้ญาติโยมก็มาแผ่เมตตา ด้วยการนำเอากับข้าวกับปลาของคาวของหวานต่างๆมาถวายพระภิกษุสามเณร ที่อยู่จำพรรษาอยู่ที่วัดนี้ เวลาเราได้ช่วยเหลือผู้อื่นให้ความสุขแก่ผู้อื่น เราก็มีความสุขกลับมา ดังนั้นขอให้เราพยายามแผ่เมตตาไปเรื่อยๆตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึง วันสิ้นอายุของเรา แล้วรับรองได้ว่าตายไป จะได้ไปสู่สุคติ และเวลาอยู่ก็จะอยู่อย่างปลอดภัย จะอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข นี่คือคุณธรรมข้อที่หนึ่งที่เราควรที่จะ เจริญอยู่เรื่อยๆคุณธรรมข้อที่สองก็คือความกรุณา ความกรุณาก็คือให้มีความสงสารต่อผู้ที่ยากไร้ต่อผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก เราอยู่ร่วมกันในสังคม เราควรจะมองกันว่าเราเป็นเหมือนพี่น้องกัน เราเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน เราเคยทำบุญทำกรรมมาเหมือนกัน บางเวลา ที่มีกรรมส่ง ผลก็จะเป็นเวลาที่เราตกทุกข์ได้ยากลำบาก เวลาที่เราทำบุญ ผลบุญส่งผล เราก็จะสุขจะสบาย ดังนั้นชีวิตของคนเรานี้จึงมีก็ขึ้นขึ้นลงลง มีทั้งสุขมีทั้งทุกข์ เวลาผู้อื่นตกทุกข์ได้ยากจึงเป็นหน้าที่ของผู้ที่มีความสุข ที่จะคอยดูแลคอยช่วยเหลือกัน ถ้าทุกคนคอยดูแลกัน ทุกคนก็จะไม่เดือดร้อน เพราะทุกคนจะต้องตกทุกข์ได้ยากเป็นบางครั้งบางคราว แต่เวลาตกทุกข์ได้ยากก็มีคุณธรรมคือความกรุณานี้ มาคุ้มครอง มาช่วยทำให้ความทุกข์ยากลำบาก จากหนักให้เป็นเบา หรือจากเบาก็ให้หายไปได้ เวลาที่ คนตกทุกข์ได้ยากเช่นเวลามีน้ำท่วมมีไฟไหม้ เราจึงมีธรรมเนียมที่จะส่งของไปช่วยเหลือกัน ส่งปัจจัยสี่ ของที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต โดยที่เราไม่เลือกว่าจะเป็นใครก็ตาม จะเป็นคนดีหรือไม่เป็นคนดี ก็ไม่เป็นถือเรื่องสำคัญ เพราะสำคัญว่าถือว่าเป็นคนเหมือนกัน เป็นเพื่อนร่วมโลก ถ้าเขาตกทุกข์ได้ยาก เราก็ควรที่จะช่วยเหลือเขา ในเรื่องของปัจจัยสี่ ปัจจัยพื้นฐานของชีวิต เพื่อให้เขาได้มีชีวิตอยู่ต่อไปได้ ถ้าเราช่วยเหลือแล้ว เราก็จะมีความสุขใจ และเวลาที่เราตกทุกข์ได้ยาก ก็จะมีผู้อื่นมาช่วยเหลือเรา สังคมเราก็จะไม่แล้งน้ำใจ จะอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข นี่คือคุณธรรมข้อที่สองคือความกรุณา คุณธรรมข้อที่สามก็คือมุทิตา คือเราควรมีความยินดี ต่อความสุขความเจริญของผู้อื่น เราไม่ควรที่จะไปอิจฉาริษยา เวลาที่เราเห็นผู้อื่นเขาได้ดิบได้ดี เขาได้รับความสุขได้รับความเจริญ เพราะถ้าเราไม่มีมุทิตา เราอาจจะ คิดไม่ดีก็ได้ เพราะความอิจฉาริษยา เราอาจจะไปคอยกลั่นแกล้งคอยไปขัดขวาง ไม่ให้เขาได้ความสุขได้ความเจริญ เพราะเรามีอคติ คือเราไม่ชอบเขา แต่เรื่องของความสุขความเจริญนี้ มันเป็นเรื่องของวิบากคือผลของการทำความดี ต่อให้เราไปขัดไปขวางอย่างไร เราก็จะไม่สามารถไปขัดขวางวิบาก ของที่เขากระทำมาไม่ว่าจะเป็นบุญหรือเป็นบาป ถ้าเป็น บุญเขาก็จะได้รับความสุขความเจริญ ถ้าเป็นบาปก็จะได้รับความทุกข์ได้ความเสื่อมเสีย วิธีที่ดีที่สุดที่จะรักษาความเป็นมิตรภาพอยู่ร่วมกันอย่างร่มเย็นเป็นสุข ก็คือแสดงมุทิตาจิตต่อกัน เวลาเขาได้ดิบได้ดี เราก็แสดงความชื่นชมยินดี เวลาที่เราได้ดิบได้ดีเขาก็จะได้ชื่นชมยินดีกับเรา ต่างคนต่างไม่มากลั่นแกล้งกัน ไม่มาขัดขวางความสุขความเจริญของกันและกัน เพราะเชื่อในกฎแห่งกรรม ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ที่เขาได้ดีก็เพราะว่าเขา ได้ทำดีมา เวลาถ้าเราทำอย่างนี้ได้แล้ว เราก็จะได้ ไม่มีความรู้สึกที่ไม่ดีต่อผู้อื่น เราจะอยู่กันอย่างเป็นมิตรไม่อยู่กันแบบเป็นศัตรู ถึงแม้ว่าเราอาจจะต้องมีการแข่งขันกัน เช่นเหมือนกับนักกีฬา ที่ต้องมีการแข่งขันกัน ต้องมีการแพ้มีการชนะ แต่ผู้แพ้ก็ต้องแสดงความยินดีต่อผู้ชนะ ผู้ชนะก็ต้อง ตอบขอบคุณ ที่มี ผู้แพ้ เพราะถ้าไม่มีผู้แพ้เขาก็จะชนะไม่ได้ การเล่นกีฬานี้จะต้องมีผู้แพ้มีผู้ชนะ ผู้ชนะก็ต้องมีผู้แพ้ถึงจะชนะได้ ผู้แพ้ก็ต้องยอมรับว่าเขาเก่งกว่าเรา เขาดีกว่าเรา เราก็ไม่ต้องไปโกรธไปเกลียดเขา นี่แหละคือเรียกว่าเป็นการมีน้ำใจต่อกัน แล้วเราจะได้แข่งขันกันอย่างสงบ แข่งขันกันตามกฎตามกติกา ไม่ต้องมาใช้เล่ห์ใช้กล ใช้แหกกฎแหกกติกา เหมือนอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้บ้านเมืองเรา เราแข่งขันกันโดยไม่มีการเคารพกฎกติกาของสังคม เราแข่งขันแบบเอาเป็นเอาตายกัน เราไม่คิดถึงหัวอกหัวใจของผู้อื่น ว่าผู้อื่นเขาก็ต้องการสิ่งเดียวกับที่เราต้องการ ดังนั้น เราอย่าไปทำแบบที่เราทำกันอยู่ เพราะจะทำให้บ้านเมืองวุ่นวาย ทำให้สังคมวุ่นวาย เพราะผู้แพ้ก็จะไม่ยอมแพ้ ผู้ชนะก็จะชนะอยู่อย่างเดียว ไม่ยอมให้ผู้อื่นเขาได้ชนะบ้าง ถ้าเป็นอย่างนี้แข่งขันกันแบบนี้ บ้านเมืองก็วุ่นวายอย่างที่เป็นอยู่อย่างนี้ เพราะต่างคนต่าง ขาดความเมตตา ขาดความกรุณา ขาดมุทิตากัน ทุกคนคิดแต่จะเอาผลประโยชน์ใส่ตัวเองเพียงอย่างเดียว โดยลืมไปว่าเราเป็นมนุษย์ที่ต้องอยู่ร่วมกัน เราจะเอาอย่างเดียว เราจะรวยคนเดียว เราให้คนอื่นเขาตกทุกข์ได้ยากเดือดร้อนได้อย่างไร คนที่เขาตกทุกข์ได้ยาก เขาจะทนให้เราอยู่อย่างรวยๆไปได้อย่างไร ถ้าเรารวยและเรามีความเมตตากรุณา เราแบ่งปันทรัพย์ส่วนหนึ่งที่เราไม่ต้อง ใช้เราไม่เดือดร้อน แบ่งปันมาให้แก่ผู้ที่เขาตกทุกข์ได้ยาก เขาจะได้มีความสุขบ้าง แล้วเขาก็จะได้ไม่คิดร้ายกับเรา เขาจะรักเราจะชอบเรา แล้วเขาก็จะมีมุทิตาจิตต่อเราได้ เพราะเขาจะยอมรับเรื่องของกฎแห่งกรรม ว่าคนเรา ในอดีตทำบุญมาไม่เท่ากันนั่นเอง คนที่ทำบุญมามาก ย่อมได้รับผลบุญมากกว่าผู้ที่ทำบุญน้อยกว่า อย่างนั้นผู้ที่เขาเกิดมาแล้วเขาร่ำเขารวย เขาเป็นใหญ่เป็นโต ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นเรื่องของผลบุญ ยกเว้นในกรณีที่เขาเป็นใหญ่เป็นโตหรือรวยด้วยการกระทำที่ไม่ถูกต้อง คือทำผิดกฎหมายผิดกฎกติกาเท่านั้น นี่คือเรื่องของมุทิตา ขอให้เรามีความชื่นชมยินดี ต่อความชนะต่อความเจริญของผู้อื่น แล้วข้อสุดท้ายที่เราต้องเจริญก็คืออุเบกขา อุเบกขาก็คือการทำใจ ให้เฉยให้ปล่อยวาง ให้ยอมรับกับสภาพ ถ้าเราไม่สามารถจะทำอะไรได้ เช่นชีวิตของเราหรือของคนอื่น เวลาที่ต้องรับผล รับวิบาก เช่นเขา เจ็บไข้ได้ป่วย แล้วรักษา ให้หายไม่ได้ เราพยายามเต็มที่แล้วหาอยู่หายา หาหมอมาช่วยเหลือเขาแล้วแต่ก็ไม่สามารถรักษาโรคภัยของเขาให้หายได้ เช่นเป็นอัมพฤกษ์เป็นอัมพาต เราก็ต้องทำใจว่าเป็นเรื่องของกรรมของเขาไป เราจะมาวุ่นวายเราจะมา ทุกข์กับเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงสภาพของเขาไป เราจึงต้องหัดทำใจเป็นอุเบกขาบ้าง เวลาเราไม่สามารถทำอะไร ตามความต้องการตามความอยากของเรา เราต้องรู้จักทำใจ เพราะถ้าเราไม่รู้จักทำใจ ความอยากของเราอาจจะทำให้เราไปทำในสิ่งที่เสียหายก็ได้ ทำในสิ่งที่ผิดกฎกติกา ผิดศีลผิดธรรมก็ได้ เราต้องหัดเจริญอุเบกขา วิธีที่จะทำใจให้เราเป็นอุเบกขา ก็คือต้องทำใจให้สงบ เราจึงต้องหัดนั่งสมาธิกัน เพราะเวลาเรานั่งสมาธิแล้วใจสงบ ใจจะเป็นอุเบกขา พอมีอุเบกขาแล้วเราจะรู้สึกสบาย ไม่ทุกข์ไม่เดือดร้อน กับเหตุการณ์ต่างๆ กับเรื่องราวต่างๆ เวลาเราไปพบกับเหตุการณ์ที่ทำให้เราวุ่นวายใจ เราก็มาทำใจให้สงบ ทำใจให้เป็นอุเบกขา เพราะเราไม่สามารถทำอะไรได้แล้ว บ้านเมืองวุ่นวาย เราอยากจะให้บ้านเมืองสงบ แต่เราไม่มีกำลังพอที่จะทำให้สงบได้ เราวุ่นวายไปก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเหตุการณ์อะไร เราควรที่จะมาเปลี่ยนแปลงความวุ่นวายของเราให้กลายเป็นความสงบดีกว่า ด้วยการเจริญอุเบกขา หัดนั่งสมาธิอยู่เรื่อยๆ วิธีที่จะทำใจให้สงบเป็นอุเบกขา ต้องมีสติคอยควบคุมใจควบคุมความคิด อย่าให้คิด อย่าให้ใจคิด เพราะใจถ้าคิดแล้วใจจะไม่สงบ จะเกิดอารมณ์ต่างๆขึ้นมา จะไม่เป็นอุเบกขา แต่ถ้ามีสติคอยควบคุมความคิดไว้ ใจก็จะสงบจะเป็นอุเบกขาได้ สตินี้ก็มีหลายชนิดด้วยกัน การบริกรรมพุทโธก็เป็นชนิดหนึ่ง การสวดมนต์ไหว้พระก็เป็นชนิดหนึ่ง การมีสติเฝ้าดูการกระทำของร่างกาย ก็เป็นอีกชนิดหนึ่ง เราถนัด ใช้ชนิดไหนก็ใช้ชนิดนั้นไป คอย เป้าหมายก็คืออย่าปล่อยให้ใจคิดเรื่อยเปื่อย คิดแบบไม่มีเหตุไม่มีผล ถ้าจำเป็นต้องคิดก็คิดได้ แต่ไม่มีความจำเป็นจะต้องคิดก็ใช้การบริกรรมพุทโธพุทโธ ควบคุมความคิดไว้ดีกว่า เพราะไม่เช่นนั้นเดี๋ยวใจจะไปเกิดความวุ่นวายเวลาคิดถึงเรื่องราวต่างๆ ต้องหยุดความคิดให้ได้ หยุดความคิดได้ความวุ่นวายใจก็จะหายไป ก็จะอยู่อย่างสงบได้ อยู่แบบ มีความเมตตากรุณามุทิตาได้ ไม่ไปทำอะไรให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นและตนเองได้ นี่คือคุณธรรม4ประการ ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ มนุษย์เรา เจริญกัน เพื่อที่เราจะได้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข ไม่เหมือนกับพวกเดรัจฉาน เดรัจฉานนี้เขาไม่มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เขาจึงอยู่กันแบบ ทำสงครามกันอยู่ตลอดเวลา ฆ่ากันตลอดเวลา มนุษย์เราเวลาขาดคุณธรรมทั้ง4ประการนี้ก็จะเกิดสงครามขึ้นมา เกิดการห้ามหันกัน เกิดการฆ่าฟันกัน แต่เวลาใดที่มีคุณธรรมทั้ง4ประการ มนุษย์เราก็จะอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข จึงขอฝากเรื่องของการ มาศึกษาวิธีการดำเนินชีวิต ให้มนุษย์เราได้อยู่ร่วมกันอย่างร่มเย็นเป็นสุขนี้ ให้ท่านได้นำมาไปพินิจพิจารณา และปฏิบัติ เพื่อความสุขและความเจริญที่จะตามมาต่อไป การแสดงก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอยุติไว้เพียงเท่านี้ ขอคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศล ที่ท่านได้มาบำเพ็ญกันในวันนี้ จงเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ท่านมีแต่ความสุขและความเจริญ แคล้วคลาดปลอดภัย จากทุกภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง โดยทั่วหน้ากันเทอญ